I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่กลางวงแถลงข่าว อามัด ดิยัลโลหนุนกานาโชอยู่แมนยูต่อแม้โดนกุนซือบีบย้ายทีมซัมเมอร์นี้ตามรายงานของวันที่ 29 พฤษภาคมทางด้านอามัด ดิยัลโลแนวรุกทีมชาติไอวอรี่โค้ชของทีมปีศาจแดงตัวของอามัดได้เผยต่อหน้าสื่อที่ฮ่องกงโดยเจ้าตัวหวังว่าอเลฮานโด กานาโชจะยังอยู่กับทีมปีศาจแดงต่อไปในฤดูกาลหน้าแม้จะมีข่าวออกมาว่าลูเบน อโมริผู้จัดการทีมปีศาจแดงได้ทำการไล่ให้กานาโชไปหาสโมสรใหม่ต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมจากกรณีล่าสุดที่กานาโชให้สัมภาษณ์แสดงความไม่พอใจนะครับหลังจากที่เจ้าตัวถูก drop เป็นตัวสำรองในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกซึ่งทางด้านตัวของอามัดได้ให้สัมภาษณ์ขณะที่นั่งข้างอโมริมว่าตัวของกานาโชเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและทีมของเราต้องการนักเตะแบบกานาโชในฤดูกาลหน้าแน่นอนว่าผมรู้จักกานาโชเป็นอย่างดีและหวังว่าเขาจะยังอยู่กับเราในฤดูกาลหน้าสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่และทุกอย่างตอนนี้ก็โอเคดีขณะที่ลูเบน อโมริมกุนซือของทีมก็ได้พูดถึงสถานการณ์ของกานาโชเพียงสั้นๆว่าตอนนี้กานาโชยังเป็นผู้เล่นของทีมปีศาจแดงและนักเตะที่ได้มาที่นี่ก็คือผู้เล่นที่พร้อมเพราะเนื่องจากบางคนบาดเจ็บและไม่ได้เดินทางมาด้วยซึ่งมันเป็นเรื่องปกติถ้าใครฟิตผมก็จะให้ลงเล่นแน่นอนว่าผมพยายามจัดทีมให้สมดุลไม่ให้มีเฉพาะดาวรุ่งที่ได้ลงสนามพร้อมกันแต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าบูโน่กับกานาโชจะได้ลงเล่นพร้อมกันหรือไม่โดยโปรแกรมนัดอุ่นเครื่องเกมต่อไปแมนยูจะบุกไปเยือนทีมชาติฮ่องกงในวันที่ 30 พฤษภาคมเวลา 19 นาฬิกาณสนามฮ่องกงสเตเดียม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูงัดแผน 2 ยื่นฮอยลุนบวกเงินคว้าโอซิเมนร่วมทัพลุยพรีเมียร์ลีกหลังแห้วคว้าตัวดีแลบล่าสุดมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงได้เปลี่ยนเป้าหมายนะครับหลังจากที่วืดคว้าตัวเลียมดีแลบมาร่วมทีมนะครับเนื่องจากตัวนักเตะตอบรับข้อเสนอย้ายไปร่วมทีมเชลซีและล่าสุดมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงได้ส่งทีมเจรจานำโดยแมตต์ฮากีผู้อำนวยการเจรจาด้านฟุตบอลเดินทางไปที่นาโปลีนะครับหวังปิดดีลวิกเตอร์โอซิเมนพร้อมกับแนบรัดมุดฮอยลุนเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอที่จะคว้าตัวโอซิเมนเข้ามาเสริมคมลุยซีซั่นใหม่หลังจากที่มีรายงานเผยว่าทีมปีศาจแดงมีแผนคว้าตัวกองหน้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมเพื่อแก้ปัญหาการทำประตูในฤดูกาลหน้าโดยก่อนหน้านี้พวกเขาได้ตัวมาเตอุสคุนย่ามาร่วมทีมหลังแมนยูตกลงที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญากับมาเตอุสคุนย่าในราคา 32.5 ล้านปอนด์โดยนอกจากคุนย่าแล้วก็มีข่าวว่าทีมปีศาจแดงได้เล็งไปที่เลียมดีแลบเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าตัวของดีแลบมีเงื่อนไขการย้ายทีมได้ด้วยราคาเพียงแค่30 ล้านปอนด์เท่านั้นแต่หลังจากเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานมีข่าวออกมาว่าตัวของดีแลบได้ตอบตกลงย้ายไปร่วมทีมเชลซีเนื่องจากว่าเชลซีได้โควต้าไปเล่นในถ้วยแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าทำให้ดีแลบเลือกที่จะเซ็นสัญญากับเชลซีในท้ายที่สุดและทางด้านโรมาโน่ผู้สื่อข่าวระดับสูงในสายตลาดนักเตะตัวของโรมาโน่ได้ประกาศวลีเด็ด Here we go ดีแลบย้ายซบเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้และจากสถานการณ์ดังกล่าวล่าสุดทางด้านจานลูก้าดิมาซิโอผู้สื่อข่าวคนดังชาวอิตาลีได้รายงานเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 29 พฤษภาคมว่าในตอนนี้ทีมปีศาจแดงได้ตัดสินใจงัดแผนสำรองออกมาใช้ในทันทีนะครับด้วยการที่พวกเขาตัดสินใจส่งแมตต์ฮากิฟหัวหน้าฝ่ายสอหานักเตะบินตรงไปที่เนเปิลนาโปลีเพื่อที่หวังจะคว้าตัวโอซิเมนมาร่วมทัพให้กับรูเบนอโมริมโดยมีรายงานว่านาโปลีเองก็จำเป็นที่จะต้องขายโอซิเมนทิ้งนะครับเนื่องจากว่าตัวของโอซิเมนก็ต้องการย้ายออกจากนาโปลีเป็นการถาวรเช่นเดียวกันหลังจากที่ถูกปล่อยให้กาลาตาสลายยืมตัวไปใช้งานเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโดยที่ตัวของโอซิเมนก็ถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมยิงไปได้ถึง36 ประตูในการออกไปเล่นแบบยืมตัวโดยทางด้านดิมาซิโอได้เผยว่าทีมปีศาจแดงจะใช้วิธีจ่ายค่าตัวโอซิเมน 33.5 ล้านปอนด์โดยเป็นการยื่นฮอยลุนให้ย้ายไปค้าแข่งกับนาโปลีแทนในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ทางด้านนาโปลีก็แสดงความสนใจที่จะคว้าตัวฮอยลุนไปร่วมทีมเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากพวกเขามองว่าสไตล์การเล่นของฮอยลุนน่าจะเหมาะกับลีกอิตาลีมากกว่าพรีเมียร์ลีกและที่สำคัญตัวของฮอยลุนเคยค้าแข่งกับอาตาลันตามาก่อนและในตอนนี้ทั้งสองสโมสรได้เริ่มเปิดการเจรจาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในดีลของวิกเตอร์โอซิเมนกับลาสมุสฮอยลุนแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรสำหรับประเด็นแรกที่ทีมปีศาจแดงพลาดการคว้าตัวเลียมดีแลบมาร่วมทีมและประเด็นที่2ก็คือการส่งลาสมุสฮอยลุนบวกกับเงินอีก 33.5 ล้านปอนด์แลกกับการเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิเมนเหมาะสมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับสำหรับในดีลของดีแลบส่วนตัวแอดมินไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่นะครับที่นักเตะเลือกย้ายไปเล่นให้กับเชลเพราะว่าดีลของดีแลบส่วนตัวแอดมินก็ไม่ค่อยเชียร์อยู่แล้วนะครับสำหรับดีลนี้เพราะแอดมินเชียร์ให้ทีมปีศาจแดงคว้ากองหน้าระดับท็อปอย่างวิกเตอร์โอซิเมนหรือวิกตอร์โยเคเลฟมากกว่า เนื่องจากมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าตัวของโอซิเมนไม่ได้สนใจว่าทีมจะได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปหรือไม่และพร้อมย้ายมาร่วมทีมทันทีแต่ติดตรงที่นักเตะเรียกค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงซึ่งถ้าทีมปีศาจแดงไม่ได้โอซิเมนจริงๆมาเตต้าของพาเลซก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยแต่หากต้องการยกระดับทีมจริงๆโอซิเมนต้องบอกเลยนะครับว่าทุ่มได้ทุ่ม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอโมริมมองโลกแง่บวกแมนยูไม่ได้ไปบอลยุโรปอาจเป็นเรื่องดีล่าสุดทางด้านลูเบนอโมริมกุนซือของแมนยูยังมองโลกในแง่บวกนะครับและบอกว่าการที่ทีมปีศาจแดงไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าอาจจะเป็นเรื่องดีก็เป็นได้นะครับเพราะว่าทีมจะมีเวลาพักมากขึ้นโดยทีมปีศาจแดงล้มเหลวในการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกนะครับหลังจากที่แพ้ให้กับสเปอร์เมื่อสัปดาห์ก่อนไม่มีโปรแกรมการแข่งขันในรายการฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้าแม้แต่รายการเดียวเพราะเนื่องจากผลงานในพรีเมียร์ลีกจบอันดับที่ 15 นะครับโดยล่าสุดทางด้านลูเบนอโมริมก็มองว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่ทีมปีศาจแดงว่าในฤดูกาลหน้าทีมปีศาจแดงจะได้กลับมาโฟกัสในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นหลักและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 30 พฤษภาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดี ครับ
Then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech 9. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know. I'm